จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับผมรอบเพย์ออฟเกมนัดที่ สอง คู่ระหว่าง เอฟบอกนะครับพบกับโม เอฟบอกจากสวีเดนนะครับผม ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนั้นยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สี่ เกมด้วยกัน แล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมลีกสวีเดนออสเวนคานเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะโกเทนเบิร์กมา สาม ประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเอฟบอกนั้นค่อนข้างจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ ส่วนทางฝั่งของโมทีมจากนอร์เวย์นะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการในฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาอาชนะถึง สาม เกมก็จริงนะครับแต่ก็แพ้ถึง สอง เกมด้วยกันใน ห้า เกมหลังสุดทุกรายการนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในเกมลีกนะครับพวกลีกนอร์เวย์นี่พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะฮามคามไป สาม ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของโมนั้นก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังๆนั้น โดยเฉพาะเกมลีกนั้นความผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ร่วงหล่นลงมาจากจากจากหัวตารางนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่นะครับผมเคยเจอกันมาแล้ว สาม ครั้งนะครับก็เป็นโมที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะไป สอง ครั้ง โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับหรือว่าเกมเลกแรกนั่นเอง เอฟบอกก็บุกไปชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่า เอฟบอกนะครับเสมอเสียหายเล็กน้อย ซึ่งก็บอกว่าเกมคู่นี้สูสีเอามากๆนะครับแต่ทว่าตอนนี้โมถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในระยะหลังๆนะครับการบุกไปเยือนสวีเดนที่การเป็นบุกไปเยือนที่สวีเดนนี่อาจจะไม่ใช่งานง่ายเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของเอฟบอกนั้นแม้ว่าจะชนะมาเกมแรกก็ตามแต่แต่พวกเขาก็หวังผลการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะ play safe ในเกมนัดนี้ แล้วก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ เอฟบอกคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะโมไปได้ครับไปกันที่ศึกอายูอายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับผมรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะครับผมคู่ระหว่างเซอร์เวตพบกับเชลซีครับเซอร์เวตเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่มากนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอเกมหนึ่งแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกัน โดยที่ฟุตบอลถ้วยนะครับในบ้านของตัวเองทีมจากอันนี้เป็นทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะซิกนัลมาได้ เจ็ด ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าเกมลีกของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้ช่วงต้นซีซั่น ห้า เกมแรกนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของสเวตทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับผมพวกเขาชนะ สอง เกมรวดนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับผมโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เพิ่งจะไล่ต้อนถล่มบุกไปถล่มวูฟแฮมตันมาได้ หก ประตูต่อ สอง ก็ต้องบอกว่าณเวลานี้เอนโซมาเลสกานั้นค่อนข้างจะดูดีมีความมั่นใจแล้วก็ลูกทีมทุกคนก็อยู่ มีความมั่นใจแล้วก็ณชั่วโมงนี้เนี่ยพวกเขาก็พยายามนะครับที่จะหา สิบเอ็ด ตัวจริงหาผู้เล่นให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็เหมือนจะเจอแล้วนะครับผมสำหรับเอนโซมาเลสกา head to head ของทั้งคู่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับผมก็เจอกันมาเมื่อเลกที่แล้วนะครับก็เป็นเชลซีที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้สบายๆนะครับสองประตูต่อศูนย์ดัชนีเกมคู่นี้นะครับผมมองว่าเชลซีหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งก็บอกว่าณชั่วโมงนี้เชลซีนั้นดูค่อนข้างจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับหลังจากที่เอาชนะได้สองเกมติดต่อกันนะครับส่วนทางฝั่งของเซอร์เวตนั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนั้นโอ้โหช่วงหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอกาสในการต้อนอในการต้านทานเชลซีนั้นค่อนข้างจะยากพอสมควรดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เชลซีคิดว่าหนึ่งสกอร์การันตีและไปลุ้นเม็ดสองได้เลยครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับผมคู่ระหว่างลาสพามัสนะครับผมพบกับเรอัลมาดริดครับ ลาสปามัสเจ้าถิ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนในศึกลาลิกาสเปนสองเกมแรกเนี่ยพวกเขายังควานหาชัยชนะไม่เจอนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ในเกมล่าสุดนะครับโดยที่บุกไปแพ้เลกาเนสมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วทางฝั่งของลาสพามัสนั้นเตรียมความพร้อมในฤดูกาลใหม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับผมพวกเขาเตรียมความพร้อมมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดนะครับโดยเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการสามเกมนี่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นชนะสองเสมอหนึ่งเกมโดยที่ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับผมพวกเขาเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางฝั่งของลาโยขออภัยครับทางฝั่งของ เรอัลบายาโดลิชไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้เนี่ยทีมของอันเชลตินั้นก็พยายามที่จะปรับตัวนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะปรับจูนนักเตะใหม่ที่เข้ามาทั้งทางฝั่งของประธานเป้นะครับผมแล้วก็เอนดริกนะครับเกมล่าสุดเอนดริกก็สามารถยิงประตูได้ด้วยนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่ก็เป็นมาดริดที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับผมที่ชนะมาสี่เกมรวดนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเรอัลมาดริดนะครับหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมแล้วนะณตอนนี้ลาสพามัสดูจะสู้ฝั่งของเรอัลมาดริดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดนั้นดูที่ดูแล้วนักเตะแต่ละคนนั้นก็มีความกระหายที่จะคว้าชัยชนะโดยเฉพาะการการที่เกมแรกของพวกเขานะครับเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่บุกไปเสมอคู่แข่งนั้นอาจจะต้องการแก้ตัวในเกมนัดนี้ก็เป็นได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลมาดริดนะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปเอาชนะทางฝั่งของลาสพามัสได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มี F บอกครับเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ